สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นแนวคิดเกี่ยวกับจิตวิทยาการเงินค่ะ มี 3 ข้อที่เขาเชื่อกันว่าอาจจะช่วยให้เราแบบว่า สร้างความมั่นคงทางการเงินได้เร็วขึ้น
ครับ คือจริง ๆ หัวใจสำคัญ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหาเงินได้เยอะแค่ไหนนะครับ
อือหือ
แต่มันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจหลักการเบื้องหลังความคิด หรือพฤติกรรมของเราเองเกี่ยวกับการเงินนะครับ แล้วก็เอาไปปรับใช้ให้มันเข้ากับตัวเราจริง
ฟังดูดีเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่เอาไปใช้ได้จริง งั้นเรามาดูกันทีละข้อเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเริ่มเลยนะคะ
ๆ ครับผม
ข้อแรกนี่ฟังแล้วอาจจะเอ๊ะ นิดนึงนะคะ คืออย่าเพิ่งเชื่อคำแนะนำทางการเงินง่าย ๆทำไมล่ะคะ ทั้งที่คำแนะนำส่วนใหญ่ก็ดูมีเหตุผลดีนี่นา
อ๋อครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยครับ คือเอกสารที่เราดูกันเนี่ยเขาชี้ว่าแม้คำแนะนำมันจะดูดีมากๆนะครับ แต่ว่าบริบทของแต่ละคนมันต่างกัน
ต่างกันยังไงคะ
ก็ทั้งเรื่องเป้าหมายส่วนตัว สถานะการเงิน หรือแม้แต่ความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้นะครับ มันไม่เท่ากัน อย่างเรื่องการกระจายความเสี่ยงที่ชอบแนะนำกันเยอะๆครับ
ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อย
ถ้าเราเงินทุนตั้งต้นยังไม่เยอะมาก การกระจายความเสี่ยงมากไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เงินเราโตไม่ทันใจเท่าที่ควร
อ๋อ เข้าใจค่ะ เทียบกับคนที่มีเงินเยอะแล้ว เขาอาจจะเน้นรักษาเงินต้นมากกว่า
ถูกต้องครับ หรืออีกตัวอย่างอย่างฟรีแลนซ์ที่รายได้ไม่ค่อยแน่นอนเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้ามีคนแนะนำให้ไปลงทุนอสังหาปล่อยเช่า บอกว่าดูดีนะ มี passive income แต่ถ้าเกิดหาคนเช่าไม่ได้ขึ้นมาล่ะครับ
โอ้โห อันนี้น่ากลัวเลย อาจจะกลายเป็นภาระหนักได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนจะเชื่อหรือทำตามคำแนะนำอะไรก็ตาม ควรถามตัวเองก่อนเลยว่า มันตรงกับเป้าหมายเราจริงหรือเปล่า เราเข้าใจความเสี่ยงทั้งหมดหรือยัง ได้ลองหาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ไหม มีแผนสำรองไว้ไหม
การคิดวิเคราะห์เองนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ
สำคัญมากครับ เป็นทักษะเลยครับ
โอเคค่ะ พอเราพิจารณาคำแนะนำจากข้างนอกอย่างดีแล้ว ข้อต่อมานี่เหมือนจะให้มองกลับมาที่ตัวเองนะคะ ข้อ 2 ใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ารายได้ อันนี้คลาสสิกมาก แต่ทำไมมันทำยากจังเลยคะ
ครับ มันมีปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ เขาเรียกว่า lifestyle inflation
อือหือ เคยได้ยินค่ะ
ครับ คือภาวะที่พอเรามีรายได้มากขึ้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายเรามันก็ดันเพิ่มตามไปด้วยแบบไม่รู้ตัว
เหมือนพอเงินเดือนขึ้นก็เริ่มอยากกินของดีขึ้น ใช้ของแพงขึ้นอะไรแบบนี้ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อาจจะมีความคิดว่าเราทำงานหนักมา ก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้างสิ หรือบางทีก็เป็นแรงกดดันจากสังคมรอบข้างด้วยนะครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ แล้วพอรู้ตัวอีกทีอ้าวเงินเก็บไม่เหลือเลย ทั้งที่รายได้ก็เยอะขึ้นแล้ว แบบนี้เราจะเลี่ยงมันยังไงดีคะ
มีหลายวิธีที่เขาแนะนำนะครับ อย่างแรกเลยคือตั้งเป้าออมก่อนใช้
อ้อมก่อนใช้
ครับ อาจจะเริ่มง่ายๆ สัก 10%ของรายได้ หรือเท่าที่เราไหว พอเงินเดือนเข้าปุ๊บ หักเก็บเข้าบัญชีออมทรัพย์ทันที
อืม ตัดอัตโนมัติไปเลยก็ดีนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่าย ๆ ดู จะได้รู้ว่าเงินเรามันรั่วไหลไปตรงไหนบ้าง
หาจุดรั่ว
ครับ แยกบัญชีเงินออมกับบัญชีใช้จ่ายออกจากกันไปเลย หรือแม้แต่ลองหาความสุขจากสิ่งที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะ
เช่น อ่านหนังสืออยู่กับครอบครัว
ๆ ใช่ครับ แล้วก็แน่นอนการศึกษาเรื่องการลงทุนก็ช่วยได้มากครับ
จริง ๆ มันก็คือเรื่องวินัยเนาะคะ ไม่ใช่ว่าหาได้เท่าไหร่ แต่สำคัญว่าเหลือเก็บเท่าไหร่ ซึ่งก็นำมาถึงข้อสุดท้ายพอดีเลยค่ะ
ใช่ครับ ข้อ 3 นี่ก็คือความสำเร็จทางการเงินมักมาจากสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำสม่ำเสมอครับผม
อันนี้ก็น่าสนใจ คือคนส่วนใหญ่อาจจะมองหาอะไรที่มันแบบว่าพลิกชีวิตรวยเร็วๆ
ครับ อยากได้ทางลัด
ใช่ค่ะ แต่ข้อมูลที่เราดูนี่บอกว่าความมั่นคงจริง ๆ มันค่อยๆ สร้างขึ้น จากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อย่างเช่น การออมเงินทุกเดือน แม้จะนิดหน่อยก็ตาม การพยายามใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามา หรือการหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ
ค่ะ
มีตัวอย่างที่ผมว่าทรงพลังมากนะครับ ถ้าเราลองออมเงินแค่เดือนละ1,000 บาทเองนะ
เดือนละพัน
ครับ เริ่มตั้งแต่อายุ 25 สมมติว่าได้ผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ยสัก 7%ต่อปี พอถึงอายุ 60 เนี่ย รู้ไหมครับว่าอาจจะมีเงินเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
อาจจะเกือบเกือบ1.8 ล้านบาทเลยนะครับ
โห ไม่น่าเชื่อ จากเงินแค่เดือนละพัน แต่ทำสม่ำเสมอ
นี่แหละครับ พลังของการทำสม่ำเสมอในระยะยาว มันสำคัญกว่าการทำอะไรใหญ่ ๆ แต่ทำแป๊บเดียวแล้วเลิก
แสดงว่าอุปสรรคสำคัญของคนส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องความอดทน หรือการมองไม่เห็นค่าของสิ่งเล็กๆ พวกนี้ในระยะสั้นๆ แล้วก็ขาดวินัยที่จะทำต่อนะคะ
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลย วิธีที่จะช่วยสร้างนิสัยพวกนี้ได้ก็คือ 1. ตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจน อาจจะซอยเป้าใหญ่ให้เป็นเป้าย่อยๆ ที่ทำได้จริง
ให้มันไม่ดูยากเกินไป
ครับ เริ่มจากอะไรเล็กๆ ก่อน ติดตามความก้าวหน้าของตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองบ้าง แล้วก็สำคัญสุดๆ คือต้องอดทนครับ ให้เวลากับมันหน่อย
เข้าใจเลยค่ะ สรุปวันนี้เราได้ 3 แนวคิดสำคัญทางจิตวิทยาการเงินนะคะ 1 คือ คิดวิเคราะห์ก่อนเชื่อคำแนะนำต่างๆ 2 คือใช้ชีวิตให้พอดีหรือต่ำกว่ารายได้ที่เราหามาได้ และ 3 คือ ความสำเร็จมันมาจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ
ครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นหลักการที่ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันต้องอาศัยทั้งความเข้าใจ แล้วก็วินัยในการลงมือทำอย่างต่อเนื่องจริงๆ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ก็คือว่า แล้วในวันนี้มีอะไรเล็ก ๆ บ้างที่เราพอจะเริ่มลงมือทำได้ทันทีเลย เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองในวันข้างหน้าครับ